สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการกล่องดำต่อจากเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับปลายเดือนแล้วนะครับอยู่กับเรานะฮะเมื่อวานนี้นะครับหนุ่มหล่อสาวสวยคุณปริญญากับคุณสันท
ตอนนี้กล้องอยู่ที่ อืมครับ
ค่ะ
นานะฮะเอาย้ำอีกสักทีหนึ่งนะกี่ปีแล้วครับ
ครับ
สำหรับคู่นี้
11 ปีครับ
รู้ จักนั้นก็
5 ปีฮะ
5ปี
รู้จัก5ปี
ค่ะ
ครับ
แต่งนะ11ปี
11ปีฮะ
ใครเป็นฐานที่สำคัญกว่ากันนะฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง
ค่ะ
ฐานด้านไหนครับ
อ๋อมันมีหลายด้านด้วยเหรอ
ใช่ครับ คือถ้าด้านเศรษฐกิจด้านวิชาการเนี่ยก็ต้องยกให้เขา
เขาเป็นผู้บริหารการเงินหรือว่าเราได้มีรายได้เราก็ส่งเขาหมด
ทำนองนั้นครับ
ทำถูกต้องเลยอย่างนี้ทำถูกต้องเลย
ครับ
ผู้ชายลองไม่พกสตังค์นะ เจริญทุก
เจริญ
ใช่ไหมใช่ไหมนะฮะสองท่านนี้นะฮะมีบุตรด้วยกันแล้ว2คนคนโตก็
สองคนครับ
10 ขวบ
10 ขวบครับ
10 ขวบผู้หญิงผู้ชายนะฮะ
ผู้ชายค่ะ
ชื่อว่า
น้องเชอค่ะเชอ
เชอชอกระเชอต้นไม้นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะคนน้องนะฮะ
ค่ะ คนเล็กชื่อชมาค่ะชอชิงมอ
คนเล็ก
ใครเป็นคนตั้งเนี่ย
มาสลา เอง
เหรอโอ้นี่
ด้านภาษาก็เขาด้วย
รู้สึกว่าหลายอย่างแล้วนะคนนี้หลายอย่างแล้วนะฮะ
ครับผม
เขาทำอะไรบ้างครับเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ย
หาสตังค์ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องโภชนาการ
อีกนิดนึงก่อนจะเข้าสู่เกมการแข่งขันของเรานะเขาบอกว่าเดิมนั้นคุณผู้ชายนี่ใจร้อนมาก
ค่ะ
เป็นคนใจร้อนครับคุณปัญญาสมัยก่อนนั้นนะฮะ ก็พอมีครอบครัวเนี่ยฮะคุณปัญญาช่วยได้มากมีครอบครัวมีลูกเนี่ยเราจะไปไหนเราจะทำอะไรขับรถขับราอะไรเนี่ยก็เพิ่มความระมัดระวังมากที่สุดนะครับเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่ชีวิตเราคนเดียวใช่ไหมฮะยังมีคนที่เรารักเนี่ยไปกับเราด้วย
คือความใจร้อนเขาตอนเรายังท้องอยู่ด้วยใกล้คลอดแล้วก็เนี่ย
เอาละ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรถมันก็จะไหลเลย
เดี๋ยวกำลังท้องอยู่ในรถด้วยกัน
ใช่
อนุสาวรีย์ชัยเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เขาก็บีบแต่รถคันอื่นบีบแต่เขาคนอื่นนี่ลงไปเลยจอดกลางอนุสาวรีย์
เขาหรือเรา อ๋อมีคนมาบีบแตรใส่เรา
ใช่ลงไปเคาะเลยลงมาเราก็ ตายแล้วฉันก็ท้องอยู่ฉันก็ลงไปทั้งท้องอย่าแบบ
อุ้ยตายแล้ว
ครับ
อย่ามีเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลงไปด้วย
ค่ะ
ไม่ตอนนั้นผมรู้ตัวครับว่าถ้าผมลงไปอย่างนั้นคงไม่มีใคร อยากมีเรื่องกับผมหรอก
เพราะว่าเมียท้อง
<laughs>
อ๋อคือพาลงไปคือลงไป3คนเลยลงไป3คนเลยเพราะฉะนั้นฉันลงมาเมียท้องด้วย
ก็เลยลงไปนิดนึง ทำนองนั้น
อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเขาไม่กล้าหือกับเราแน่ถึงแม้ว่าจะใจร้อนชกต่อยกับใครได้ตลอดแต่สุดท้ายบอกว่าอยู่ดึกไม่ได้เพื่อนชวนอยู่ดึกอะไรปุ๊บเฮ้ยไม่ได้เสียงดังกับเพื่อนเลยว่า
ครับ อ๋อ ไม่ขนาดนั้นครับ ครับกลัวเมีย
<laughs> ดีนะเป็นคู่ตัวอย่างอันหนึ่งนะเอาละวันนี้สามีภรรยา
ค่ะ
ครับ
เลือกได้เพียงครั้งเดียวตัวอย่างเราก็มีให้เห็นหลายคู่แล้วทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จคู่นี้จะเลือกอย่างไรนะครับกับโอกาสเดียวตรงนี้
ค่ะ
กติกากล่องดำผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกกล่องที่มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาท โดยคำถามในแต่ละข้อจะเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่อง ถ้าตอบถูกรับเงินรางวัลตามที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าตอบผิดจะไม่ได้รับเงินรางวัลใด ๆ เลย แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์เปลี่ยนกล่องใบใหม่ แต่เงินรางวัลจะถูกหาร 2 จากมูลค่าที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าเปลี่ยนอีกครั้งเงินรางวัลจะถูกหาร 4 เปลี่ยนอีกหาร 8 และหารไปอีกเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนจนกว่าผู้เข้าแข่งขันจะตัดสินใจเล่น
เอานะครับ1กล่องเลือกครับเท่าไหร่ดีครับ
เท่าไหร่ดี
อ่ะ
จะมาโยนชมใกล้ๆก็ได้นะ
ขอไปดูขอสัมผัสหน่อยนะคะ
มา ได้มาดูก็ได้ มีล้านมีหมื่นมีพันนะฮะ
คือจริงๆอะอยากได้ล้านแหละแต่ว่า
ครับ
ใครๆก็อยาก
กลัว
ทุก
ได้ครับ
ว่า
คนก็รู้อยู่แล้วมันต้องยากของในนั้นไม่รู้อะไร
ใช่เดี๋ยวคุณ ใครๆจะว่าโลภแล้วเดี๋ยวสมน้ำหน้าเก็บไว้ให้คนอื่นละกัน <laughs> ก็
เอา
เกรงใจครับ
เลย
ชัวร์สิ
เกรงใจ
เอาชัวร์ๆคือ
ชัวร์เนี่ย วิธีการ
ยืนระหว่างยืน เมื่อสักครู่นี้ก็แอบมองด้วยนะคะใจคิดว่าวันนี้เรามาเป็นคู่แล้วก็เลข55เนี่ย55,000นี่น่าจะเหมาะกับเราเพราะว่าแหวนมั่นคือแหวนวงแรกแหวนเพชรที่คุณปริญญาซื้อให้
ก็ดู
แหวนมั่น
แหวน
ราคา
แหวนมั่น
มั่นแหวน
55,000 บาท พอดีเพราะฉะนั้น
อ๋อมันพอดีเปี้ยเลยกับตรงนี้
ก็เลยคิดว่า
ครับมองมาปุ๊บก็
พอดี
ตัวเลขนี้น่าจะเป็นเลขนำโชค
โอ้น่าคิดน่าคิด
เอาไปฝากลูก <laughs> ค่ะ
เอาไปฝากลูก
ค่ะ
เราจะไปฝากอะไรเป็นเงินหรือเป็นของ
ก็พาเขาไปเที่ยว
ไปพักผ่อน
ที่นิ่งๆสงบ
55,000นี่นะ
ค่ะ
โอ้โห
ก็กะว่าจะใช้สัก500อะครับไปเที่ยว
โลตัสอะไร
<laughs> ไปเที่ยวแถวห้าง
แล้วก็กินไอ้ก๋วยเตี๋ยวซะหน่อยนะกินให้เต็มที่เลยนะ
นั่นแหละครับพอ
ค่ะ
แหมไม่รู้จะเป็นยังไงตกลงเลือกอะไรครับ
55,000 บาทค่ะ
55,000 บาทนะครับเอานะครับเข้าประจำที่ลองดูนะครับว่าเลือกตรงนี้แล้วนะฮะจะเป็นอย่างไรก็มีโอกาสเพียงครั้งเดียวตรงนี้นะแล้วก็ตัดสินใจเอาเองนะฮะ
ค่ะ
เอานะครับในครั้งนี้ตรงนี้นะฮะกล่องใบนี้ในวันอาทิตย์ 55,000 จะเป็นอย่างไร
55,000
เอาละมาแล้วนะฮะตรงนี้ 55,000 นะครับ คู่นี้บอกขอเอาให้ได้ เอาให้ได้แล้วแต่จะเล่นครับ
อืม
แล้วแต่จะเล่นนะฮะก็ลองวัดจากตัวเองดูนะครับ ดูที่จะเป็นอะไรครับกล่องมาแล้วครับ กล่องนี้ก็จะเป็นคำถามนะครับ
อะไร
โอ้หยิบออกมาผมยังงงอยู่เลยนะให้ดูอะไรอยู่เนี่ย
โอ้
ยุง
ฮะ ยุงนี่ไม่มีไม่เอกมันยุ่งไม่ใช่มีไม่เอกสิถึงจะยุ่ง
ยุง
ยุงยุง
ยุง
อันนี้เป็นยุงพันธุ์อะไรครับ
ยุงครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นยุง
มียุงครับ ให้ดูข้างในนะฮะกล่องใสๆมียุงครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ยุงลาย
เราหวังว่าวิชา กีฏวิทยาที่เรียนมาเนี่ยคงจะช่วยได้ค่ะ
คุณธนาเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
จบมหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ เรียนคณะเกษตร
โอ้โห
ค่ะเพราะฉะนั้น
อาจจะโชคดีก็ได้
เรียนกีตะด้วยคิดว่า น่าจะไม่เหลือบากว่าแรง
เสร็จแน่ครับ
นะ เสร็จแน่ <laughs> ไม่รู้จะได้ไปเที่ยวหรือจะเอายุงไปกินนะครับตอนนี้ เอาข้อมูลเบื้องต้นเขาให้มานะครับบอกว่ายุงในไทยนะครับที่เป็นที่รู้จักมีอยู่ 4,000 ไม่ใช่ 4,000 ตัวนะพันธุนี่นะคือ 1 ยุงก้นปล่องอันนี้ข้อมูลบอกนะแสดงว่าเอ๊ะเราจะถามอะไรเนี่ย
ค่ะ
2 ยุงรำคาญรู้จักไหมรำคาญเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รำแล้วก็คลายเนี่ยคือมันมาแล้วมันรำคาญเหลือเกินนะคนละรำอันนี้นะยุงเสือแล้วก็ยุงลาย
ค่ะ
เลือดยุงจะไม่มีสี เวลาที่ตบเราเห็นเลือดเป็นสีแดงนั่นคือเลือดของเราที่ยุงนั้นดูดไปอันนี้คือข้อมูลต่างๆที่เราไม่ได้ถามแน่
ค่ะ
55,000 เล่นหรือไม่เล่นครับ
เล่นหรือไม่เล่น
เล่นหรือไม่เล่น
เล่นเล่นเล่น
<laughs> ลองปรึกษากันดูเล่นหรือไม่เล่น
อย่าว่า นะ
อ้าวเล่น
เอาเหอะ
อะไรเนี่ยมีส่งสายตาอายะอายะอะบะบะรู้เลย
เล่น
ไม่มันเป็นสิ่งที่รู้จักอย่างน้อยรู้ว่ามันเป็นยุงก็
ลองดูครับ ครับ
เพราะ
ยัง คิดว่า
นี่วิญญาณนักวิชาการเข้าสิงนะครับตอนนี้
<laughs>
ห้ามยังไงก็ไม่ยอมครับต้องเล่นฮะ
เงินค่ะ
เล่นนะครับเอาละครับลองดูนะครับจะถามอะไรก็ไม่รู้ อ่ะมาแล้วครับ โอ้ไม่มียุงแถวนี้เลยมาด้วยนะฮะว่าคำถามเป็นอะไร โอ้โหมาแล้วมาแล้วฟังนะฮะฟังนะฮะตามธรรมชาติแล้วยุงลาย
ค่ะ
นำโรคอะไร ยุงก้นปล่อง นำโรคอะไรยุงรำคาญนำโรคอะไรโอ้ยทำไมมันเยอะจังสามยุง
ถ้าตอบได้สองยุงล่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ต้องได้3 ยุงเลยใช่ไหมครับ
เอาละซบแล้วครับ ใจเย็นค่อยๆคิดใจเย็น
ตามที่สอนลูกยุงลาย ไข้เลือดออก
ยุงก้นป่อง
ยุงก้นป่องมาลาเรีย
มาลาเรีย
ยุงรำคาญ
55,000ครับ
เอา50,000พอไม่ตอบข้อหลังได้ไหม
ขอ2ยุง
<laughs> พอสองยุง
ผมกลับมันดีกว่า เอาไป500แล้วก็เลิกเลยดีกว่าเอาป่ะ500เลิกเลย500ไง500แล้วกินก๋วยเตี๋ยวกิน
500
น้ำแข็งกินอะไรอิ่มเลยทั้งพี่เลี้ยงเลยผมว่าเหลือ
คิดชื่อโรคหน่อย เฮ้ยโรคอะไรอีก
กาฬโรค
ไม่ใช่
วัณโรค
กาฬโรคหนู
ไม่เป็นไรพูดออกมาก่อนพูดออกมาก่อนได้
วัณโรคไม่ใช่
ไข้ ไข้กาหลังแอ่น
มีอะไรอีก
ไม่ใช่พูดมาพูดอีกพูด
โรคเอดส์
เฮ้ย
โรคเอดส์ยุงกัดเป็นโรคเอดส์
ยุงรำคาญ
โรคเอดส์เราไปเองแล้วล่ะ
<laughs> มันหน้าตายังไงเนี่ยอยากรู้จักมันมากเลยยุงรำคาญ
มันคงมีไฝมุมปาก บอกกันนิดหนึ่งแล้วกัน เวลาเราเห็นแหล่งน้ำสกปรกไหมเยอะแยะเยอะเนี่ยยุงมันวู้นั่นนะยุงรำคาญ
ค่ะ แต่มันไม่ใช่ยุงดำใช่ไหมคะมันคนละชนิดกันใช่ไหมคะ
ยุงมันก็ดำหมดอะนะ
มันไม่ใช่ชื่อยุงดำใช่ไหมคะมันมีชื่อเล่นไหมคะชื่อเล่นของมัน
มัน ชื่อเล่นอาจจะเป็นตุ๊กติ๊กหรือตุ๊กติ๊ก ไม่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดไม่ถูกเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลย
หรือว่า มันจะเป็นอย่างเดียวกันได้ไหม
ก็มัน
นะจะเสียดายมากเลย
มันจะเป็นอย่างเดียวกันได้ไหม
เสียดายมาก
ถ้าเกิดไม่เล่นแล้วไปเปลี่ยนเนี่ยหลังจากทำถามคำถามไปแล้วเนี่ยมันหาร4เลยนะ
ก็ตอบมั่วไปเลย
เออ
ฮะ ได้ยินเขาว่ามีมั่วเวอร์อะไรมาด้วยเหรอ
ก็มันคิดไม่ออกแล้วไม่รู้จะโรคไหน
ต้องตัดสินใจครับ
ก็ถ้าเกิดว่ายุงรำคาญคือยุงดำจริงๆเพราะว่ามันอยู่ตามน้ำสกปรกดำๆ
อืม
ก็มันต้องนำโรคเท้าช้างแน่ๆ
อืม
ถ้ามันใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องจะกลับไปเรียนกีตะใหม่เดี๋ยวจะไปศึกษาเรื่องยุง มาให้รู้สึกว่าไอ้ยุง
มันไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห
ไม่
อยากให้ยุงเข้ามาตอนเยอะๆเลยนะพร้อมไหมฮะ
ค่ะงั้นก็ ตอบแล้วกันนะคะ
ตอบแล้วครับเอาแล้วครับตอบแล้วนะครับ ทีนี้ผลของการตอบจะเป็นอย่างไรคู่นี้จะมีสภาพแหมฟังแล้วน่ากลัวไหม
มีสภาพ
สภาพเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ไปมอบโชคก่อนนะครับกับนมเปรี้ยวดัชมิล UHT กล่องดำครับเสียงปรบมือตรงนี้จะเป็นการปรบมือแบบไหนดีนะผลก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับเอานะครับ 55,000 กับเรื่องราวของยุงเห็นอยู่ทุกวันเลยแล้วก็รังเกียจมากเวลานี้อยากคบกับยุงจริงๆเลยทีเดียวนะฮะ
ตื่นเต้นครับ
เอางี้ดีกว่าคือฝ่ายหญิงเนี่ยจะเป็นคนตอบอยู่แล้วแล้วฝ่ายชายนี่จะไม่รู้เลยฝ่ายชายรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
คิดว่าถูกก็ถูกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะคิดว่าเขาก็ทำดีที่สุดแล้ว
ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ฝ่ายหญิงถือว่าตอนนี้ต้องเป็นผู้ที่รับภาระอันนี้เนี่ยจริงๆเพราะเราเป็นผู้ที่จะมีข้อมูลบ้างตกลงพร้อมตอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอายุงลายก่อนครับ
ยุงลายนำไข้เลือดออก
ต่อไปครับยุงก้นปล่อง
มาลาเรีย
ไข้มาลาเรีย
และยุงที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในใจของคุณสันทนาขณะนี้นะครับก็คือยุงรำคาญยุงรำคาญนำโรคอะไรครับตอบครับ
ขอบอกนิดนึงว่าเดานะคะว่ามันน่าจะเป็น
บอกลูกเลยดีกว่าบอกลูกเลยเอา
เชิญแม่เดานะเชอครับแม่เดาว่ายุงรำคาญน่าจะเป็นตัวเดียวกับยุงดำถ้าใช่มันนำโรคเท้าช้างเหมือนที่แม่สอนเชอนะครับเชอจำนะลูก ครับตอบค่ะ
ตอบไหม ตอบว่าโรค
เท้าช้างครับ
เท้าช้างเท้าเบลเริ่มเลย
ค่ะ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ 55,000 ถูกได้ไปไม่ถูกไม่ได้อะไรเลยเอานะครับ หัวหินมันน้ำทะเลเดี๋ยวก่อนนะ เชียงใหม่ภูเขา
ก็อยาก
กรุงเทพเชียงใหม่ ให้ตั๋วไป
กี่ตัวครับ
2 ตั๋วเพราะว่าให้ลูก <laughs> เป็นผู้ดูฮันนีมูนไม่เฉลยกรุงเทพเชียงใหม่เอาไม่เอา ลูกไม่ได้ไปด้วยเชออยู่บ้านพ่อกับแม่ก็จะไปปรึกษาเรื่องยุง เอาไม่เอา
เอาไม่เอา
แล้วแต่แล้วแต่
อย่าลืมนะถ้าถูก 55,000 เสียได้ตายเลย
มาคิดหน่อย
อืม
โน้มแล้วโน้มแล้วโน้มแล้ว
ไปมาแล้วหลายทีนะ
ฮะ
ไปแล้วหลายทีนะ
เชียงใหม่เหรอ
เออ
เดี๋ยว
<laughs>
กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็นน้องคอพูดว่าอะไร ผู้ชายคุณพ่อพูดว่าอะไรฮะ
เขาบอกว่าเชียงใหม่ไปมาแล้วหลายทีถามว่าไปมากับ
ไปมาแล้วหลายที
อืม
ใคร
แล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่ล่ะ
ยังไม่
อีฉันไม่ได้ไปเลย
ใช่เลย
เป็นลำนี้เปล่าเนี่ย ไปมาแล้วหลายทีไปกับใคร เราเคยไปเชียงใหม่ไหมสันทนา
เดี๋ยวจะได้ เราไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเชียงใหม่ปริญญาไปหลายที
บอกเขาไปมาหลายใช่
เอาอย่างนี้ตั๋ว2 ใบคุณพ่อไม่ต้องไปไปกับลูก นับหนึ่ง
เดี๋ยวจะ
อยากไปไหมอยากไปหรืออยากรู้
เพิ่ง
<laughs> อยากไปหรืออยากรู้
ทางนี้บอกว่าไปมาแล้วหลายทีคือ
อยากรู้มากกว่าครับ
อยากรู้มากกว่าฝ่ายหญิงตอนนี้เป็นไงฮะ
เออ
ก็มันถูกหรือผิดล่ะ
ใช่อยากรู้ว่ามันถูกหรือผิดจริงๆ
อืม
นับหนึ่ง นับสอง
อ่ะไม่เอาก็ได้ค่ะ
ไม่เอาคือ
ไม่เอาไม่ไป
ไม่ไป ฟังคำตอบ
ฟังคำเฉลยนะฮะ
ฟังคำตอบครับ
สี่ที่ให้สี่ที่เอา เปลี่ยนไปให้สี่ที่
ไปค่ะ
ให้เดี๋ยว
ไปเลยค่ะ ไป
ที่ไป
เลยค่ะไปกลับด้วยนะคะไปกลับ สี่ที่ค่ะจะไปดูหมีแพนด้า ไปดูหมีแพนด้าโอเค
อืม
เอาแล้ว 55,000นี่ล่ะ
ไม่เป็นไรให้คุณปัญญาเก็บไว้ก่อน
เอาไว้เป็น
ไม่เสียดายนะ
เก็บยุงใส่กล่องเข้าไป
นี่ผมจะผิดหรือเปล่าเนี่ย
เอาเถอะค่ะถือว่ามาเล่นสนุกสนุกสี่ที่ไปกลับดีแล้วค่ะ
ตกลงตอบว่า
<laughs> แต่ว่าไปเที่ยวเชียงใหม่
ค่ะ
โอ้โหตกลงเลือกไปเชียงใหม่นะครับ4ที่นั่งครับ ให้พูดเหตุผลว่าเพราะ
คือไม่แน่ใจเลยเรื่องยุงรำคาญคือใจหนึ่งคิดว่ายุงรำคาญน่าจะเป็นแบบยุงแค่นำโรคผิวหนังสำหรับผื่นแพ้เฉยๆทีนี้ มีความรู้สึกว่ายุงดำเป็นยุงตัวหนึ่งในสายพันธุ์ที่สำคัญมากซึ่งนำโรคเท้าช้าง
ยุงดำนั้นหมายความว่ายุงที่ไม่ใช่ยุงลายทุกคนเรียกยุงดำหมดมันยุงดำนี่อาจจะเป็นยุงก้นปล่องใช่ไหม
ยุงเสือ
หรือยุงเสือยุงรำคาญได้ แล้วยังไงเนี่ยถูกป่ะเนี่ยฟังเฉลยไหม
ฟังครับ
แต่เราได้อะไรไปแล้วต้องยึดติดไปเลยอย่าไปคิดอะไรมาก
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจะไปเที่ยว
แล้วอย่ามาโทษปัญญานะ อ้าวฟังเฉลย 55,000 ไม่เอาได้ตั๋วไปเชียงใหม่4ที่นั่งครอบครัวอบอุ่น ยุงลายนำโรค
ไข้เลือด
ไข้เลือด
ใครเลยออก
ออก
ออก
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ยุงก้นปล่องนำโรค
ไข้มาลาเรีย
มาลาเรีย
ถูกต้องนะครับ ส่วนยุงรำคาญนั้นนำโรค เท้าช้าง ถูกเปล่า ถูกต้องนะครับ รายการนี้ผมได้อะไรอีกอย่างหนึ่งแล้วนอกจากเรื่องราวของความผูกพันของสามีภรรยามันก็มีเรื่องความหนักแน่นในใจเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
และอย่างนึงคือไว้ใจปัญญาไม่ได้ คือเราเนี่ยก็นำเสนอออกไปเรื่อยๆนะตามข้อมูลที่มีสิทธิ์ที่จะให้ข้อเสนอไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพื่อจะพิสูจน์ถึงความหนักแน่นเปรียบประหนึ่งอันนี้เหมือนปรัชญาแล้วนะ
ค่ะ
เปรียบมาหนึ่งเหมือนชีวิตของครอบครัวสามีภรรยาจะต้องหนักแน่นในเรื่องของครองคู่
ค่ะ
อย่าหวั่นไหวแต่ภาพภายนอกอย่าดึงเข้ามาในบ้านความในอย่าออกความนอกอย่าเข้า ไปกันใหญ่แล้ว โอ้โห
ไม่เราจะไปดูที่ว่าที่คุณปริญญาเคยไปเชียงใหม่บ่อยๆมันตรง
ไปที่ไหน
ไปทำอะไรจะพาไป
ไหน อ่า
และในสุดนะฮะก็ได้สมหวังนะฮะครอบครัวนี้4ชีวิตได้ไปเชียงใหม่4ที่นั่งครับ แถมนิดนึงนะฮะยุงรำคาญนี่นอกจากโรคเท้าช้างแล้วอีกอันหนึ่งที่เด่นๆก็คือเรื่องไข้สมองอักเสบ
อ๋อใช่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 
อันนี้จะเด่นมากเด่นมาก
ในประเทศไทยมียุงที่เป็นที่รู้จักกันดีอยู่ 4 ชนิดใหญ่ๆ โดยยุงแต่ละชนิดสามารถเป็นพาหะนำโรคต่างๆไปสู่คนได้ เช่น ยุงลาย ซึ่งมีเอกลักษณ์คือลายสีดำสลับขาว 8 แถบ ยุงชนิดนี้มักจะวางไข่อยู่ในน้ำสะอาดบริเวณบ้าน โดยยุงลายเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก ยุงก้นปล่องเป็นยุงอีกชนิดหนึ่งที่พบกันบ่อย เวลาดูดเลือดมักจะทำมุม 45 องศากับพื้นผิวที่ไปเกาะ ยุงชนิดนี้เป็นพาหะนำไข้มาลาเรีย ส่วนยุงรำคาญนั้นเป็นยุงที่ชอบวางไข่ในน้ำสกปรกค่อนข้างเน่า ยุงชนิดนี้เป็นพาหะนำโรคไข้สมองอักเสบและยังสามารถนำโรคเท้าช้างได้อีกด้วย ส่วนยุงชนิดสุดท้ายคือยุงเสือ ซึ่งเป็นพาหะนำโรคเท้าช้างได้เช่นเดียวกัน
ให้พูดระบายอ่ะ
หนึ่ง
พี่เชอ
เชิญครับยุงรำคาญหรือยุงดำนำโรคเท้าช้างนะลูก
แม่ก็รู้แล้วแต่แม่ขาดความมั่นใจ
นิดเดียวเพราะฉะนั้นลูกต้องมั่นใจ
นิดเดียวจะบอกลูกยังไงดี คุณพ่อล่ะคุณพ่อตกลง
ก็ดีแล้วครับ ก็ถือว่าทางรายการ ให้ไปเที่ยว
เที่ยวเชียงใหม่ที่ผมไปแล้ว
<laughs> ดีครับมาแล้วหลายที
เราจะได้มัคคุเทศก์ที่เชี่ยวชาญนำทางให้ดีนะครับนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เราจะเอารูปมาอวดนะคะ
<laughs> รูปมาอวดด้วยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับรองศาสตราจารย์จิรภาพเจริญวิริยภาพคณะเกษตรนะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับให้ข้อมูลมา
ใช่ค่ะ
นะครับปรบมือเป็นกำลังใจสำหรับคู่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับเชิญนะครับก็ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่สมใจนะฮะแล้วก็บอกว่าอยากจะเอาเงิน 55,000 เนี่ยเก็บเป็นทุนให้กับคู่อื่นต่อๆไป อ่ะเพราะฉะนั้นคู่อื่นก็อย่าลังเลนะเพราะฉะนั้นการต่อรองนี่ต้องหนักแน่นมั่นใจให้ได้นะครับเพราะว่าของต่อรองเราเยอะแยะมากมายทีเดียวดูว่าคู่ต่อไปจะเป็นอย่างไรฝ่ายยุเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะไม่เอาบ้างเอาบ้างเอาถึงตัวเองแล้วนะครับไปที่จักรยาน LA ดูสิจะเป็นใคร อ้าว มองหาใคร มองหาใครตัวเอง พยายามไม่มองคนอื่นใหญ่เลยเชิญเลยเชิญเลยสวัสดีครับสวัสดีครับมาข้างบนเลยครับ คือไฟมันสว่างนะ
<laughs> ห่วงตัวเองด้วย
ไม่เห็นเลยโหตัวเองด้วยแล้วไม่มองไฟของตัวเองเลย
ไม่นึกว่าจะเป็นของตัวเองครับ
โอ้นะครับอ้าวฝ่ายชายคุณอะไรครับ
ดุลครับ
ดุลนะฮะฝ่ายหญิงนะครับ
พัชรีค่ะ
พัชรีนะฮะกี่ปีครับที่เป็นแฟนเนี่ย
ค่ะ เพิ่งเจอ8 เดือน
8 เดือนเท่านั้นเอง เป็นแฟน8 เดือนแล้วแต่งกันกี่ปีแล้ว
25 วัน
โอ้ กลิ่นอะไรออกมาไม่รู้เลยเนี่ยข้าวใหม่ปลามันหอมคลุ้งมาเลยทีเดียวนะแม่ท่าทางจะสนุกเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเป็นการพูดคุยกันนะฮะหลังโฆษณานะฮะแล้วดูว่าจะเล่นอย่างไรด้วยนะครับกล่องดำ เอาละครับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำนะครับดูบรรยากาศของการเลือกและการตัดสินใจนะครับเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะสำหรับคู่นี้นะคุณดุลและก็คุณพัชรี ใหม่ๆซิงซิงอ้อๆนะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นชีวิตวัยรุ่นนะว่าเราผ่านพ้นมาแล้วนะฮะคู่นี้ประวัติก็ ไม่ธรรมดาเลย นะเริ่มจากฝ่ายชายเนี่ยนะ มีลูกติดอยู่3 คนนะแล้วมาเจอฝ่ายหญิงแล้วยังไงฮะ เขามาจีบเราหรือเราจีบเขา
เขาจีบเรา
เขาจีบเราสิเราเป็นฝ่ายหญิงนะแล้วเราก็ไม่สนใจเขา
แน่นอน ใช่
นะไม่สนไม่สนยังไงท่านก็ไม่สนสุดท้าย
ก็คนมีลูกมีเมียแล้ว
มีลูกมีเมียแล้วไปรู้ได้ไงว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว
เออ
เขา
ขอนิดนึง
ฝ่ายชายพูดแล้วครับฝ่ายชายพูดแล้วครับ
มีอดีตภรรยาซึ่งเรา
อ๋อ
เลิกกันมาแล้วเป็นปีแล้วครับ ครับ
เรา
ขณะที่รู้จักนั้นไม่มี
เราได้ทำถูกตามกติกาหมดแล้ว
ครับผม
นะฮะเรื่องความเดิมนั้นได้จบไปแล้ว
ใช่แล้วภรรยาเก่าผมเนี่ยเขาก็ไปต่างประเทศแล้วด้วยความที่เราก็ยังเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเป็นใยผมฝากฝังผมไว้กับเพื่อนเขาอีกคนนึง
ครับ ซึ่งเป็นผู้หญิง
เป็นเพื่อนผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณพัชรี
อ๋อ ฝ่ายอีกคนหนึ่งนะซึ่งเป็นเพื่อนกันทางด้านคุณพัชรี
ครับเขาก็เลย blind date ให้
อ๋อ
คุณพัชรี
จริงๆแล้วความหมายของ blind date คือ
คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่มีงานสถาปนิก
นัดไปพบกัน
ฮะที่เมืองทองธานีผมเองเนี่ยว่างๆใช่
นัดบอร์ดอะไรเงี้ยนะนัดบอร์ด
ผมอยากจะไปแล้วก็ไม่มีเพื่อนไป เพื่อนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยแนะนำ
คนที่ถูกแนะนำนั่นน่ะ
ฮะว่าเนี่ยมีเพื่อนผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอยากไปงานแบบนี้
อีกคนนึง ชวนไปอีกคนนึงได้ไหม
ครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าแปลกมากเพราะปกติหาผู้หญิงไปงานนี้ก็ไม่ค่อยง่ายๆ
วันนั้นเนี่ยค่ะ ป๊อกเองอยากจะไปงานสถาปนิกกับเพื่อนคนที่รู้จักกับภรรยาเก่าเขาแล้วก็ไปชวนเขา แต่เขาบอกเขาไม่ชอบเดินงานอย่างเงี้ยเขาไม่ไปหรอกค่ะเขาก็จะหาเพื่อนเดินให้ ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที
ก็คือหมายถึงผม
ก็คือผมนั่นเอง
ค่ะ ก็เลยบอก
พรหมลิขิตแล้วล่ะอย่างนี้เขาเรียกพรหมลิขิตแล้วล่ะ
สงสัย
เรามีหลายชิ่งหลายต่อแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ยนะแล้วภรรยาไปยังมีการฝากเพื่อนต่อเพื่อนแล้วมาเจอคนนั้นจะไม่ไปคนนี้มาป๊อกกันอีก แต่ยังไงเราพอเรารู้เสร็จละ มีลูกมีภรรยา
เราก็ชิ่งออก <laughs> เราก็เริ่มชิ่งออก
ไม่สนใจอยู่แล้ว ไม่สนไม่สนสุดท้ายแต่งเพราะ
เพราะเขาเป็นคนดี
ก่อนนั้นมี
แล้วก็มีความรับผิดชอบ
ก่อนจะรู้ว่าเขาดีหรือรับผิดชอบมันก็มีเรื่องอื่นด้วยนี่
ก็
จะเล่าเองหรือผมมีข้อมูลนะ
เชิญ
หมอดูทายว่าเลิกแต่งงาน19
แล้วก็โทร
ธันวาเวลา 7:19 ถ้าเลยจากนี้ขึ้นคาน
ใคร
ข้อมูลนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหลังจากนั้น
ไม่แต่ง เพราะตั้งใจจะไม่แต่งอยู่แล้ว
ไม่แต่งหมอดูบอกหลังจากนั้นขึ้นคานนะ
ก็จะไม่แต่งตอนแรก
ก็จะไม่แต่ง
คือครั้งแรกเขาไม่มั่นใจไงครับ
ปฏิเสธเขาไป
เขาไม่มั่นใจเขาก็หาความมั่นใจโดยการไปหาหมอดู
โอ้ หลังจากหมอดูพูดปั๊บ
<laughs> โชคดีมากที่หมอดูดูดี
หมอดูเพื่อนคุณหรือเปล่าเนี่ยหมอดูเพื่อนคุณหรือเปล่า รู้จักกับหมอดูป่ะเนี่ย
คือทางเขาไปหาหมอดูของเขาทางแม่ผมก็ไปหาพระของแม่ผม
โอ้
บังเอิญว่าดูมาเหมือนกัน
โห
ครับ
พอดีเลย
<laughs> เขาก็เลยมั่นใจ
แล้วสุดท้ายบอกดวงสองคนส่งเสริมกันหลังแต่งงานทำอะไรก็ชีวิตดีขึ้นมากจนได้มาออกรายการนี้ไง
ใช่
นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด
แล้วบังเอิญพอดีว่า
ครับ
เขาเพิ่งไปซื้อหุ้นของ Workpoint ก็อยู่ดีๆได้มาออกรายการนี้เลยโดยไม่ได้คาดฝัน
จริงป่ะ โอ้โหทำไมคุณมีบุญอะไรอย่างนี้เนี่ย
แถมซื้อปุ๊บหุ้นขึ้นพอดีด้วยครับ
โอ้โห คราวนี้ก่อนจะเล่นเกมละเพราะว่าถือว่าเป็นคู่ใหม่เลยฝ่ายชายก็มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็ลูก3 คนมีผลอะไรไหมครับอันนี้ถามแบบซีเรียสนิดนึงละ
ไม่มีค่ะเพราะว่าคือก่อนที่จะแต่งเนี่ย
ครับ
ก็ได้ไป ประเทศอังกฤษไปเยี่ยมลูก
อ๋อลูกไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอฮะ
ค่ะ
ลูกอยู่กับภรรยาคนแรกที่อังกฤษทั้งหมดครับ
อ๋อ อ๋อแล้วปัจจุบันที่จะอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้อยู่กับลูก
เรา จะบินไปเยี่ยมเขาปีละหนแล้วก็เขาจะกลับมาเมืองไทยตอนปิดเทอมปีละหน
อื โตกันหมดหรือยังครับ
คนโต16แล้วก็ 13แล้วก็10ขวบ
16
ครับ
ก็ก่อนออกมาที่งานนี้ก็เพิ่งไปส่งลูกที่แอร์พอร์ต
ครับ เพิ่งไปส่งมาเมื่อกี้กลับอังกฤษ
อ๋อกลับไปละ ก็เป็นภาพครอบครัวอีกแบบหนึ่งนะน่ารักน่ารักเอาละเอาละพร้อมไหมยัง
พร้อม
เอานะฮะ มาดูว่าการตัดสินใจร่วมกันตรงนี้กับเหตุการณ์ที่จะต้องเป็นโชคของเราเอาชัวร์แน่ๆได้ไปเลยหรือว่าเยอะๆแล้วเสี่ยงให้ได้หรือไม่ได้เท่าไหร่ดีครับมา ลองดูนะว่าฝ่ายหญิงฝ่ายชายนี่มีความคิดเป็นอย่างไรได้ ข้างล่างไหมหรือข้างบนได้หมดนะฮะ
เขาบอกว่าให้เคาะได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อเคาะได้เคาะได้คุยกับเขาก็ได้
สงสัยว่ามี สงสัยว่ามีสุนัขอยู่ในนี้หรือเปล่า
ของฝ่ายหญิงมีความคิดไหมครับว่าประมาณสักเท่าไหร่ยังไงมีไหมฮะ
แสนปลาย
ฝ่ายชายนะฮะ
เห็นด้วยครับ
ดูนะครับว่าคู่นี้โอกาสเดียวเท่านั้นเองนะฮะจะเลือกอะไรแล้วเลือกเท่าไหร่นะฮะและอย่าลืมนะครับว่าเลือกยากนะฮะเลือกราคาสูงเนี่ยของต้องยากแน่นอนนะหรือชัวร์ๆเอาได้ไว้ก่อนแต่ว่ามันก็จะได้น้อย ได้แล้วอ้าวเท่าไหร่ครับ
750,000
750,000 750,000ด้วยเหตุอะไรฮะ
ชอบเลข7
ชอบเลข7แต่ไม่เอา 7,000 70,000 เอา 750,000 ตกลงนะฮะ
พอดีซื้อรถคันหนึ่งได้
โอ้นึกถึงรถ1,000 750,000ไม่เอาล้านหนึ่งอะซีดีวิดีโอจะได้คาราโอเกะในรถตกลง 750,000นะฮะ 750,000ครับทุกคนมีสิทธิ์นะฮะต้องเป็นสามีภรรยาเอาหลักฐานใบสมรสมายืนยันแต่ถ้าเป็นคู่อื่นเป็นคู่เพื่อนคู่พ่อลูกนะเดี๋ยวไว้ทีหลัง เอาสามีภรรยาก่อนนะฮะ
ครับผม
750,000ไม่คิดว่ามันจะยากไปเหรอ
ธรรมดาครับ
ธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดานะ 55,000ตะกี้นี้ควรจะได้แล้วแต่ว่า อด
ใช่เสียดายแทนครับ
เสียดายแทนนะแล้วไปยุให้เขาเลิกก็เปล่า นะว่าไม่เอาไปเชียงใหม่อย่างนี้เอาเปล่าหนีเปล่าตะกี้เชียร์ให้ไปทางไหน
เมื่อกี้บอกว่าถ้าไม่ได้ business ก็ต้องสู้แล้วครับ
โอ้นะ
ค่ะ
เอาละมาแล้วนะเสียงมาแล้วนะ โอ้โหโอ้โหใหญ่แฮะ มันเริ่มเลย 750,000ดูสิจะเจอของประเภทใดนะฮะแล้วจะเล่นไม่เล่นเนี่ยตัดสินใจนะฮะ เอาละครับมาครับคำถามครับ มาดูของครับมันเริ่มเลยครับเนี่ย เบาๆครับเบาๆครับโอ้โห อ้าว นี่คือเหรียญทองโอลิมปิก เหรียญแรกของประเทศไทยขออนุญาตหน่อยโอ้โห ผมได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วนี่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 คือเหรียญทองของ
สมรักคำสิง
สมรักคำสิงห์นะไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้ เอาละครับเราจะถามอะไรเล่นหรือไม่เล่นข้อมูลตรงนี้เล่นหรือไม่เล่นครับ
บังเอิญผม
ผมอะไรฮะ
เป็นนักกีฬา
โอ้
<laughs> ตั้งแต่เด็กจนโต
รักในการกีฬาอยู่แล้ว
รักกีฬาครับ ติดตามกีฬามาโดยตลอดค่อนข้างมีความมั่นใจเกินร้อย ขอเล่นครับ
ขอเล่นนะครับเอาละครับขอเล่นแล้วครับ แม่น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าเราจะถามอะไรและ 750,000 จะเป็นคนแรกที่ได้หรือไม่ เวลาหมด มีให้ชมนะฮะเสาร์อาทิตย์นะฮะทางช่อง 3 นะครับสบายๆนะฮะดูได้นะฮะสุดสัปดาห์เย็นๆอย่างนี้นะครับ 5:40 5:45 โดยประมาณตรงนี้เอานะครับวันเสาร์หน้าครับกล่องดำครับสวัสดีครับ อะไรเนี่ย
รถ GTR วาต้า
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่ากินอยู่
นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง เขาให้มา50 ล้านเจ้าของบอกว่า
ไม่ขาย
ไม่ขาย